สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า เวฟคันใหม่ แต่ว่าน้ำมันไรรั่ววะเนี่ย อ๋อ น่าจะน้ำมันนั่นแหละ เดี๋ยวดูก่อน ไม่มี รถก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ เหลือหลายอย่างอยู่นะครับเหลือ ทั้งเบาะทั้งเก็บสี โช้ค แต่ตอนนี้มันก็ขับโอเคแล้วแหละแต่ก็เหลือเก็บสภาพครับ ถือดีๆกล้อง เดี๋ยวเรามาดูชุดหน้าดีกว่าชุดหน้าจะเป็น นี่ครับ ล้อ อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าล้ออะไรแต่ว่าเพื่อนมันขึ้นให้นะครับ แล้วก็เป็นดุมอะไรนะดุม2000นะ
2021
2021แล้วก็จานจะเป็นนี่ครับ
<laughs> โยกได้ด้วย
ชิบหายครับ ได้หกเหลี่ยมมาไหม
<laughs> ไม่
โอ้ทำไมมันหลวม เกือบหลุดแล้วนี่น็อตนี่โชคดีมากเลยนะที่เห็นก่อนอันตรายมาก ปั๊มหลวมไหมนี่ เดี๋ยวต้องขันก่อน ทำไงวะ มีอะไรอยู่ใต้เบาะไหม
ดูอะ
ฮะ
ไม่รู้อะ
ปั๊มเป็น อะไรวะเขาเรียกว่า ปักข้างหรือเปล่าวะโลโก้แดงนะครับ แล้วก็จะเป็นสายถักนะครับแต่ไม่ใช่สวิตช์นะนี่อะไรไม่รู้นะครับ โช้คเป็น ตัวเองอะ อะไรวะ
2021
2021 นะครับแล้วก็เป็นไล่น็อตเลสเก็บนะครับ แล้วก็ ชุดสีทั้งคันนะครับทำใหม่ เป็นสีขาว ขาวเหลือบฟ้านะครับ ปั๊มบนฐานดำเทียม เดี๋ยวจะใส่ปั๊มเดิมแล้วต้องเปลี่ยนนี้ด้วย อะไรอีกวะให้ดูแล้วก็ คันสตาร์ทเลด
เอาจัด
มีใส่น็อตด้วยอะ แต่อันนี้ทำไปหลายรอบแล้วไม่ได้สักทีอะ มันไม่ แต่ก็ไล่น็อตครับ ไล่น็อตแต่ยังไม่ครบ อะไรวะ
โชคเหรอ
โช้ค YS เทียมนะครับ
เฮ้ยนี่เบรกหลัง
หางปลา ของงาน หนุ่ย
อ๋อโยกได้ด้วย
มันเล่นตัวได้เลย อันนี้เป็น หางปลาแต่ง อันนี้เป็น อะไรมือลิง น็อตโช้ค ล้อหลังเป็นโยโกครับ ดุ้งนิดๆ อาร์มหลังก็ เดิม ดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนี้อะไรวะ ไม่มีอะไรนะก็มีโช้ค แล้วก็นี่ครับ
ครับ
พักเท้าเดิม เตอร์30นี่ ขาตั้งครับตั้ง SR แต่ง เทียมนะครับ แล้วก็ขาตั้งคู่เลด แล้วก็คันเกียร์ แต่งนะครับ สเตอร์หน้ากี่วะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็ น่าจะลดรอบมันเหลือ นี่ครับไล่น็อต ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ มีอะไรไหม ใต้เบาะตัวนี้เป็น S3 นะครับ แต่ว่าแปลง S4 ทั้งคัน ถังน้ำมันยังเป็น S3 อยู่ครับ เดี๋ยวจะเก็บใหม่ทั้งคันเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ เครื่อง ท่อโอ อันนี้เป็น บังท่อ สีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน คอ125ครับ เครื่องจะเป็นสเต็ป หมกนะครับบอกไม่ได้
ดูเรือนนะครับ
นะดูเรือนเดิม เรือนเดิม CB เป็นกล่องแมปนะครับชุดไฟ S4 ทั้งคัน จาก S3 แล้วให้ฟังเสียงครับอันนี้เป็นผ่าหมกนะครับ สตาร์ทง่าย เสียงอย่างเล้าอ่ะ ตากล้องชอบเลย เสียงนุ่มดีเนาะ มันแบบ ก็ประมาณนี้ครับ คันเร่งก็จะแบบติดมือเลย คันนี้ทำโดย ช่างเต้ยลิ้นซิ่งนะครับเครื่องนะครับ จัดสภาพโดยโฟกโนเนเฮ้ยไม่ใช่นายห่วยนะครับ ก็ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ก็ ใช้ได้อยู่ครับ ต้องรอเก็บอีกเยอะ นี่ครับอีกคันหนึ่ง ล้ออะไรนี่ล้อลาบบ่ฮะ ทำสีหมดกี่บาท
500
500โอ้ สวยอยู่
จะดูฝั่งนั้นได้ไหมสวย
ไหน
เป็นสเก็ตเลย ไก่มันเขี่ยขี้ดินอะใส่
อ๋อตอนทำสีอะ <laughs> ติ๊กเกอร์อะไรนี่
ตะลอย
เฮ้ย อันนี้เครื่องอะไร66ชัก5
เดิมเดิม
<laughs> เปิดไฟให้ดูหน่อยวะ
ไม่ใช่
เออมีกี่สเต็ป เย็ด อันนี้อะไรนี่
ชุดบาร์
เท่าไหร่ชุดนี้หมดเท่าไหร่ชุดบาร์
น้อย
มีที่ชาร์จด้วยครับ สายเดินทาง
เฮ้ยเดี๋ยวมันขาด
โอ้ เนี่ยอยากใส่อยู่แต่มันรก อู้ เอ็งไม่หาอะไรมาวางดีๆนี่ฮะ
เลือดถลอกหมดแล้ว
เดี๋ยวมันเสียหมด
ค่อยเบิกใหม่ เต็มคาราเบล
อยากได้ยางเท่านี้แหละมันจะสวยเลย อันนี้ยางใหญ่เกิน อ๋อรั่ว
แล้วก็เป็น
ใช่ไหมเต็มคาราเบลแล้วจากเติมมาเต็ม
เฮ้ยตรงนี้เขาเผาอะไรเนี่ยโอ้โห
ถุงฟ้าถุงส้มน่าจะเต็มคาราเบลเหมือนกันแหละกลิ่นแม่งเหมือนชิบหายเลย
โปรเจกต์ใหม่ก็เปลี่ยนโช้คครับแล้วก็เปลี่ยนกันตกเปลี่ยนบังโคลนเปลี่ยนไฟ ทำสีแข้ง
แล้วก็ใส่ล้อแม็ก ติดไปขนาดนั้นเลยวะ เรียกตำรวจมาเลยเหรอเข้าสอนอเลยเหรอกูดิ เหี้ยเลยเออพวกมันมากันเยอะถ้าเรามากันเยอะ
อ่ะโอเคครับ
มันไม่มาเจอ
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ถ้าทำแบบนี้เจอกันต่อไป